สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกคนครับก็ต้องขอขอบพระคุณ นะครับคลิปที่ผ่านมานะครับ คลิปเลขประจำวันเลขวันเสาร์นะครับที่ผ่านมาผมก็เป็น ที่ปลาบปลื้มแล้วก็ขอขอบคลิปนี้มาขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆนะครับแล้วก็ มาขอโทษด้วยครับที่จับตัวเลขให้เพื่อนๆพี่ๆ ไม่ตรงเป้านะครับแต่ท่านใดที่จับเป็นน่าจะถูกนะครับผม เอฟ ซี ข้างเคียงก็ดวงกันไป พอเล็กอ่าเล็กๆน้อยๆนะครับ <coughs> แต่ก็ ไม่ถือว่าตรงๆนะครับผมก็เพราะว่าให้ข้างบน นะครับมันลงข้างล่างนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเป็นอย่างสูงด้วยครับผม อ๋อวันที่หนึ่งมีนาเอเมษายนนะครับเดี๋ยวจะจัดให้ครับจัดให้แบบ คัดสรรมานะครับคัดแบบตัวเลขที่ให้เดี๋ยวผมจะไม่กำหนดล่างบนนะครับผมจะให้แทงกันเลย <laughs> นะครับคือเขี่ยรูปแล้วก็ให้จับเอาเลยครับว่ามันมาแบบไหนนะครับ เพราะตัวเลขบางครั้งเนี่ยที่ผมจับให้เนี่ยมันจะ พลิกล็อกนิดๆหน่อยๆครับผม เพราะบางครั้งผมเอามาจากสถิติชนสถิติเสร็จแล้วก็มาชนกับกำลังวันนะครับชนกับกำลังวันเสร็จว่าผลการออกย้อนหลังหกสิบสี่งวดเป็นยังไงมาเอามายังไงผมเอามาชนกันตัวเลขมันก็เลย บางครั้งนี่ก็ชั่งใจครับก็คัดออกมาแล้วมันมันยังไม่ตรงนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็ลองเอาไปไปนะครับผมจะไปค้นหาสถิติ นะครับต่อไปก็เป็นวันจันทร์นะครับหวยออกวันจันทร์วันที่หนึ่งเมษายนนะครับผม รู้สึกจะเป็นแรมแปดค่ำเดือนเจ็ดแปดค่ำเก้าค่ำเนี่ยแรมข้างแรมนะครับ ก็จะเอามาเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆดูกันนะครับเดี๋ยวตัวเลขที่ผมจะนำเสนอไปนะครับผมจะให้ดูคลิปนะครับแล้วก็มีเลขกำลังวันวันจันทร์นำมาฝากกันเพื่อนพี่ๆด้วย ในคลิปจะมีตัวเลขด้วยนะครับเผื่อพี่จะเอาไปเลือกล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ครับไม่เกิน วันสองวันนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิป เน้นๆให้ครับสถิติทั้งสถิติทั้งตัวเลขกำลังวันให้นะครับ อย่างไรก็ฝากกันเพื่อนพี่ๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเป็นพระคุณอย่างสูงครับผมอย่างไรก็ <coughs> ไปดูตัวเลขกันเลยครับ ครับผมพี่น้อง ครับเรามาลุยกันต่อครับมาดูกันครับว่าผิดพลาดตรงไหนนะครับ ขั้นแรกกันเราก็มาดูผลรางวัลกันครับผลรางวัลที่ออกนะครับผมก็มี เก้า เก้า เจ็ด หก สอง หก นะครับ กับเจ็ด แปดนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็เป็นอันว่า หวยออกวันเสาร์นะครับ อ่าหวยออกวันเสาร์ที่ผมเก็งไว้เลขเจ็ดมานะครับเลขเจ็ดครับ นี่ครับผม คือ มัน เด่นสองนะครับ อันนี้เด่นเจ็ดวันที่วันวันเสาร์ข้างขึ้นเด่นเจ็ดก็มาเจ็ดแปดนะครับมันลงล่างนะครับ แต่ที่ผมจับให้เพื่อนๆพี่ๆกันคือมันเป็นตัวบนเนาะเพื่อนๆพี่ๆที่สี่ เจ็ด แปดถ้าจับได้ก็มีเจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ดนะครับแปด สี่ แปด เจ็ด แปด แปด สี่ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ สี่ นะครับอันนี้คือที่ผมให้ไปก็คือเจ็ด แปด นะครับไม่ต้องกลับตามหลักเลยครับ ส่วนล่างเนี่ยพลาดนะครับ มันเอาเอาเอาตัวบนมาลงข้างล่างแล้วก็เจ็บใจครับผมนะครับ ส่วนตัวล่างเนี่ยเด่นห้า หก สี่นะครับไม่มาเลยครับ ไม่มาเลยเป็นที่ผิดพลาดนะครับผิดพลาดจับเลข ข้างล่างผิดสติมาผิดนะครับ ส่วนกำลังวันด้วยนี่ครับ น่ที่ผมบอกว่ามันลอยเนาะพี่น้องนี่ครับ แปด สอง หนึ่ง ห้า สี่นะครับที่ผมบอกว่าหก เจ็ดกับหกเนี่ย มันลอยเนี่ยมันเข้าอย่างเงี้ยนะครับเจ็ด แปดกับสอง หกเลยครับมันเอาเมนมันเสาเข้าเลยครับผม ตรงๆครับ เรามาตามต่อในงวด วันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งอ่า วันที่หนึ่งเมษายนเดี๋ยวผมจะเอากำลังวันมาให้ดูเลยครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับที่ผมจับให้เพื่อนๆพี่ๆผิดกันไปนะครับนี่สี่ เจ็ด แปด สอง ห้า นะครับที่ผมบอกว่าข้างล่างเนี่ยมีห้า หก สี่ แหมน่าเสียดายครับ ผมไปจับเอาตัวเลขพลาดให้นะครับ นี่ครับผม อันนี้ข้างขึ้นวันเสาร์ข้างขึ้นนะครับ กับวันเสาร์ธรรมดานะครับนี่คือวันเสาร์นี่คือเมนวันเสาร์นะครับ ก็เป็นที่น่า เสียดายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้เพื่อนๆพี่ๆเพื่อเตรียมตัวกันครับ ในวันจันทร์ที่หนึ่ง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นข้างแรมนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันครับตัวเลขมีตัวเลขอะไรบ้างนะครับผม อ่า นี่ครับ จะเอาตัวเลขให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะครับผมว่าตัวเลข ข้างขึ้น นี่ครับผมนี่คือตัวเลขกำลังวันหรือเลขประจำวันนะครับเลขประจำวันจันทร์ ก็จะมีเก้า หก แปด เจ็ด สี่ ห้า นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับว่าวันจันทร์วันที่หนึ่งเมษายน จะเป็นตัวเด่นตัวอะไรมานะครับ อ่าเพื่อนๆพี่ๆก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ครับสำหรับงวดประจำ อ่างวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ นะครับ ประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมเด่นบนสี่ เจ็ด แปดเด่นล่าง ห้า หก สี่นะครับก็พลาดนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัย ไว้ด้วยนะครับผมเอาเรามาสู้กันต่อครับ เรามาทำเลขประจำวัน วันจันทร์นะครับเดี๋ยวผมจะคร่าวๆไปก่อนนะครับคลิปวิกนี้เอคลิปนี้นะครับ จะให้เพื่อนๆพี่น้องคร่าวๆไปก่อนครับเอาไปดูกันเป็นแนวทางเผื่อเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันต่อครับผม นี่ครับ ตัวเลขวันจันทร์นะครับ ตัวเลขวันจันทร์ก็มีเก้า หก เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์กับสองตัวลอยแล้วครับ น่ากลัวเลยครับ เมื่อกี้ตัวลอยตัวลอยก็ นี่ฮะ อันนี้ตัวลอยเจ็ดกับหกนะครับมาเลยครับเอาหกเอาหกขึ้นบนเจ็ดลงล่างเห็นไหมครับเพื่อนๆพี่ๆนี่เราเปรียบเทียบเลยครับอย่างเด่นหกเนี่ย เขาจะเอาสองกับศูนย์เนี่ยหรือเขาจะเอาสองมาสองวันหน้านะครับ เราก็เอาสองไปจับกับหกได้ไหมนะครับหรือจับกับเก้าหรือจับกับเจ็ดนะครับ นี่คือวันจันทร์นะครับเราเอาสอง สองไปจับเลยทีนี้ครับถ้ามีสองมันลอยมาอีกแล้วครับสองลอยสองกับศูนย์ลอยทีเนี้ย ว่า เขาจะเอาสองหรือศูนย์มานะครับถ้าเข้ามาสองตัวก็ลองจับดูครับเนี่ยครับ อันนี้ข้างแรมนี้กับกับวันจันทร์ธรรมดานี้เหมือนกันเลยนะครับตัวเลขอันเดียวกันนะครับเราเอาตัวไหนมาจับก็ได้นะครับเพื่อนพี่ลอยก็คือสองกับศูนย์เลขลอย ไม่รู้เขาจะไปล่างหรือไปบนนะครับเราไม่สามารถที่จะระบุได้นะครับ แต่ผมจะเอา สถิติในหวยการออกมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆอยากจับก่อนก็ ให้เอาเลขลอยเนี่ยครับเลขเด่นตอนนี้ก็คือเลขหกเนี่ยครับ นะฮะเลขหก เลขลอยก็คือเลขสอง นะครับ กับเลขศูนย์ นะครับ เพื่อนๆพี่ๆเอาไปจับอย่างไรครับถ้าจับก็จับอย่างนี้ครับ อ่าแล้วจับนะครับ อย่างเอาหกมาจับก่อนเนี่ยก็ หกเก้า นะครับหกห้า นะครับ หกสี่นะครับ หกเจ็ด แต่มันจะเยอะนะครับมันจะเยอะหลักการจับ นะครับ ถ้าเด่นก็คือเด่นหก นะครับประจำวันจันทร์ นะฮะวันจันทร์ที่หนึ่งเมษายนนะครับผมถ้าจับนะครับอันนี้คือสอนสอนในการจับนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ว่ามันเด่นอย่างไรแล้วเอาไปจับชนยังตรงไหนนะครับ แต่เพื่อนๆที่พี่เลือกเอาไปเลือกซื้อเลือกหาก็มีนี่ครับเลขสองเลขหก เลขศูนย์นะครับ เอาไปเป็นแนวทางจับไปก่อนเลยครับผม สองอะไรก็แล้วแต่หกอะไรก็แล้วแต่ที่ใจชอบนะครับเอาไปจับได้เลยครับหรือสองก็สอง สองหกสองห้าสองเจ็ดสองศูนย์แล้วแต่ครับทั้งงวดหน้าจะมีสองเก้ามาหรือเปล่านะครับผม หรือจะออกอะไรนะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับผมผมก็มาเสนอแนวทางให้หลังหวยออกนะครับ นะครับผมก็น่าเสียดายนะครับผมให้ไปเมื่อที่สิบหกมีนาคมนะครับ โอ้สี่เจ็ดแปดนะครับมันไม่น่าโดดมาเป็นหกสองหกนะครับผม ก็ เอาไว้โอกาสหน้าครับอย่างไรก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันทุกคนนะครับ อย่างไรก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ จงโชคดีในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับผม คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าครับผมจะทำตัวเลขสรุปให้ครับว่ามีตัวเลขตัวไหนบ้างครับผม สวัสดีครับ